ไอ้เจนคลั่งยาฟันคอนักศึกษาสาวดับสยองกลางหมู่บ้านโชคดีน้องรอดหวุดหวิด สุดสยองไอ้เจนคลั่งยาใช้มีดพระฟันคอหน้านักศึกษาสาวปีสามดับส่วนน้องสาวรอดหวุดหวิดคาดแค้นเคยโดยแจ้งความปมลวนลาม วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างภักดีตรังจุดวังวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนำศพของนางสาวกุลิศราหรือน้องแบมเครือเตียวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมาทำพิธีรดน้ำศพที่วัดบ้านบางครามหลังถูกนายจักรพงศ์หรือเจนนลมัยอายุ สามสิบหก ปีซึ่งเป็นญาติลูกพี่คลั่งยาใช้มีดพระฟันคอดับคาที่ในพื้นที่บ้านบางครามม สิบสอง ต.อ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังซึ่งเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยบรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยครอบครัวญาติเพื่อนชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ในพื้นที่ท่ามกลางความเศร้าโศกสะอื้นร่ำให้เสียใจและยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก จากนั้นมีการทำพิธีรดน้ำศพโดยก่อนที่จะนำศพบรรจุลงใส่หีบศพนางจินตนานลมัยซึ่งเป็นแม่ของน้องแบมได้เข้าไปกอดหอมแก้มลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายและคอยเฝ้าอยู่ข้างศพไม่ห่าง ขณะที่นางสาวณัฐวราหรือน้องเบลอายุ สิบแปด ปีซึ่งเป็นน้องสาวผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าทั้งน้ำตาว่าในช่วงเกิดเหตุว่าพี่สาวกับตนเองกลับจากบ้านน้าและพี่สาวบอกว่าอยากจะไปหาน้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่อยู่บ้านป้าซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของตนเองประมาณสามร้อยเมตรแต่ตอนนั้นรถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้วยน้ำมันใกล้จะหมดแล้วและก็เริ่มจะค่ำแล้วด้วยตอนอก็เลยบอกพี่สาวไปว่าค่อยไปหาก็ได้แต่พี่สาวบอกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้พี่สาวจะกลับมหาวิทยาลัยแล้วถ้าอย่างนั้นพี่สาวจะไปคนเดียวแต่ตนเองก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะไปเป็นเพ อื่นก็เลยอาสาขับรถจักรยานยนต์ไปให้โดยพี่สาวนั่งซ้อนท้าย แต่พอไปถึงที่เกิดเหตุผู้ก่อเหตุนายเจนก็ได้ยืนขวางอยู่บนถนนหมู่บ้านระหว่างก่อนถึงบ้านป้าตนเองตั้งใจจะหักเลี้ยวรถกลับแต่ขับรถไม่ชำนาญมากนัก จึงทำให้เสียหลักรถจักรยานยนต์ล้มลงในคูข้างถนน จากนั้นนายเจนผู้ก่อเหตุก็ได้จับตัวพี่สาวไปตนเองก็รีบเข้าไปช่วยแต่โดนผู้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดพระที่ถือมาด้วยฟันสวนเข้ามาเลยรีบหลบเฉียดแขนไปนิดเดียวจากนั้นก็รีบวิ่งพร้อมตะโกนเสียงดังเรียกให้พ่อกับแม่ออกมาช่วยพี่สาวทันทีบอกว่าพี่สาวโดนทำร้ายแต่เมื่อพ่อมาถึงที่เกิดเหตุก็ไม่เจอผู้ก่อเหตุแล้วมีพี่สาวนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ส่วนผู้ก่อเหตุก็ทราบว่าได้ขับรถไปบอกป้าที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุว่าได้ก่อเหตุฟันคนตายไว้หนึ่งศพแล้ว โดยน้องเบลบอกอีกว่านายเจนผู้ก่อเหตุนั้นคงโกรธที่ตนกับพี่สาวเคยแจ้งงอความจับเนื่องจากก่อนหน้านี้นายเจนคิดจะเข้าไปละวนลามตนแต่ตอนนั้นพี่สาวว่าอยู่ด้วยแล้วได้ตะโกนสงอเสียงดังจากนั้นก็รีบไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้จากนั้นนายเจนผู้ก่อเหตุได้พยายามเจรจาให้ตนถอนแจ้งความและขู่ว่าถ้าไม่ถอนแจ้งความจะฆ่าให้ตายแต่ตนเองและพี่สาวไม่ยอมถอนแจ้งความทำให้นายเจนโกรธจนมาก่อเหตุสลดดังกล่าวขึ้น ด้านนายจรุนเครือเตียวอายุ เจ็ดสิบสอง ปีพ่อผู้ตายบอกว่าตนมีลูกสาวสองคนผู้ก่อเหตุเป็นญาติลูกพี่ตอนนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวไว้ที่สภ.วังวิเศษแล้วก็อยากให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดลูกสาวคนโตกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สามเรียนเป็นเด็กดีเรียนเก่งขยันเวลาหยุดเรียนจะกลับมาบ้านช่วยพ่อกับแม่เก็บน้ำยางพาราตอนนี้ตนเองยังคงรู้สึกช็อกและมีอาการสั่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฟากนายอาคมคอนชาตรีผู้ใหญ่บ้านม เจ็ด ตอ่าวตงกล่าวว่าตนสะเตือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องยาเสพติดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้มากนัก เพราะส่วนหนึ่งมาจากกฎหมายที่ไม่เข้มแข็งพอและประเด็นที่สองเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตนเองเคยแจ้งให้มาดำเนินการจับกุมผู้ก่อเหตุรายนี้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ยังปละล่อยปละละเลยซึ่งผู้ก่อเหตุรายนี้ติดยาเสพติดหนักมากจนมีอาการคลั่งเคยฆ่าคนมาแล้วถึงสองคนในพื้นที่นี้ด้วยจนมาก่อเหตุครั้งนี้ดับอนาคตที่สดใสของน้องแบม จึงอยากฝากสะท้อนไปถึงนักการเมืองและรัฐบาลว่าในขณะนี้พวกคุณทำอะไรกันอยู่ทำไมไปแก้เรื่องยาห้าเม็ดสิบเม็ดทำไมไม่เพิ่มโทษเกี่ยวกับยาเสพติดให้หนักขึ้นและยิ่งเป็นเรื่องความปลอดภัยชีวิตของชาวบ้านทำไมคุณไม่ทำและเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจต้องรอให้มีคนตายก่อนใช่ไหมซึ่งผู้ก่อเหตุรายนี้เคยก่อเหตุตุนวนลามน้องสาวของผู้ตายมาก่อนหน้านี้ด้วยช่วงเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาและมีการข่มขู่จนมาก่อเหตุจริงจึงอยากฝากถึงรัฐบาลว่าช่วยเพิ่มโทษกฎหมายได้ไหมคนที่ก่อเหตุแบบนี้ควรได้รับโทษประหารชีวิตถ้ายังไม่แก้ปัญหากอ ฮอจะเจอคนบ้าเดินกลางถนนและก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านมากกว่านี้แน่นอน ล่าสุดที่สภ.วังวิเศษต.วังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนายจักรพงศ์หรือนายเจนผู้ก่อเหตุถูกตำรวจจับกุมพร้อมอาวุธมีดพระจำนวนหนึ่งด้ามที่ใช้ก่อเหตุมาทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรวังวิเศษโดยนายเจนมีสภาพหน้านิ่งพูดจาวกไปวนมามีอาการคล้ายคนเมายาเสพติดและยังให้การภาคเศษทราบว่าหลังก่อเหตุเสร็จตำรวจได้จับกุมตัวนายเจนได้ที่บ้านอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุและทางตำรวจได้ส่งปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดโดยเบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา